สวัสดีค่ะพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านค่ะ มื้อนี้ดร.วาสพามาเข้าครัวหมกไก่ใส่หัวปลีค่ะ ไก่เตรียมแล้ว หัวปลีหั่นแล้วพี่น้อง หั่นแล้วแช่น้ำ สรงขึ้นจากน้ำ สะเด็ดน้ำแล้ว หัวปลีแช่ด้วยน้ำบักนาว บ่ให้มีความดำค่ะ ใบแมงลัก ใบบักกูดเด็ดค่ะ หมกไก่ใส่หัวปลี ครัวดร.วาส ข้าวเบียร์ค่ะพี่น้อง อันนี้คือข้าวตำ ข้าวเหนียวตำ ดร.วาสบ่ใส่แป้งมัน บ่ใส่แป้งสำเร็จรูปค่ะ เพราะว่าต้องการความนัวจากข้าวตำค่ะ พริก พริกตำ น้ำปลาร้า เกลือ น้ำปลาอยู่ในนี่หมดทุกอย่างแล้ว เทิงเกลือค่ะ หม้อใหญ่เลย คนเครื่องปรุงทุกประเภทเข้าหากันทุกอย่างค่ะพี่น้อง คนให้เข้ากันทุกอย่าง ใบตองซึ่งก็เตรียมหมดแล้ว คนให้เข้ากัน คนให้เนื้อเข้ากัน โอ้ หม้อใหญ่เลย ต้องใช้เวลาคนโดนอยู่เด้นี่ หมกไก่ใส่หัวปลีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องกินข้าวกับหมกหัวปลี <laughs> คนให้เข้ากัน คนทุกอย่างให้เข้ากัน ให้เข้าเนื้อเด้อพี่น้อง ให้เข้าเนื้อไก่ค่ะ คน หม้อใหญ่ ต้องใช้เวลาคนโดนอยู่ เรื่องเครื่องปรุง ปลาร้า น้ำปลา เกลือ เฮากะกะประมาณเอาค่ะพี่น้อง นั่นคือหมกแบบอีสานนะคะ ถ้าผู้ใดชอบกะทิก็ใส่ บางคนเพิ่นก็สิใส่เป็นแป้งมันหรือแป้งข้าวเหนียวสำเร็จรูปค่ะ แต่ดร.วาสตำเอาค่ะ ใช้เวลาคน หมก ใบตองเตรียมแล้ว <laughs> ห่อหมก ดร.วาส จ้ะ หมกไก่ใส่หัวปลี หัวปลีเฮากะ เทคนิคบ่ให้ดำก็คือเฮาแช่น้ำบักนาวค่ะ นี้ บน ก็มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ก็สิเป็นมื้อเที่ยงพุ้นล่ะค่ะ อยู่บ้าน อยู่บ้านก็หาแต่แนว ค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องค่ะ